มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาด้วยเจ็บช้ำทารุณากว่าที่เคย มันพยายามตามรักคาบเชยแต่สุดท้ายต้องมาเจอน้ำลายจดจำไว้ ว่ารักใครว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ ได้โปรดจดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ชอบชอบบำบงก็คงไม่เข้าใจ ว่าฉันนั้นเป็นวาฬที่เคย คือน้ำลายแต่สุดท้ายต้องมาตายในทะเล มีวาฬตัวหนึ่งที่ฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอรใจฉันละช่วย มันพยายามตามรักคาบชุม จบ
จบ